ตรแรกตอกแตกชูวับชูวับลานลานลาชูวับชูวับลานลานลาแตกตอกแตกตอกแตกตอกแตกตรแรกตอกแตกชูวับชูวับแตกตอกแตกตอกแตกตอกแตกตรแรกตอกแตกลานลานลาแตกตอกแตกตอกแตกตอกแตกตรแรกตอกแตกชูวับชูวับแตกตอกแตกตอกแตกตอกแตกตรแรกตอกแตกลานลานลาแตกตอกแตกตอกแตกตอกแตกตรแรกตอกแตก
ครับไปสวยครับ ปลาสลิดครับ ไปสวยครับ โอ้โหกระเด้งเลยครับ เฮ้ยได้สองซ้อนสองอุ้ยซ้อนสองครับ โอ้ย เฮ้ยได้สองสาม สามตัว เฮ้ยตัวหลุด ตัวหลุดมานี่ ไหนวะ นี่นี่นี่ ดูซ้ายนะครับดูซ้ายฝ่ามือนะ ฝ่ามือสามสามครับตำรวจจับแล้วเนี่ย ดูครับโอ้โห สองสาม โอ้ ของแท้ ตัวที่ห้าแล้วครับโอ้โห นะครับ โอ้นี่สลิดสลิดไซส์สวยครับนี่ มาข้างแบงค์เข้าหมายรับจับชี่ครับ เออว่าพี่ไออะไรนะพายิงปลาสลิดนะครับ
เอายิงมาสนิทแล้ว
อ่าพี่ไอจัดให้ พี่ไอเก็บไว้นานนะครับเอาไว้ต้อนรับช่างแบงค์ครับ ไปครับเดี๋ยวลุยต่อครับยังไม่จบครับช่างแบงค์ยิงไปกี่ทีครับสองที
ทีครับ
สองทีได้ห้าตัว
ห้าตัว
ทีแรกซ้อนสองทีแรกนี่ซ้อนสามอันนี้ซ้อนสี่ได้ไหมครับรอบนี้
ไม่โดนแล้วรอบนี้
โอเคครับเดี๋ยวลุยต่อนะครับ ไปครับไปลุยครับ
นะครับ
หายอย่างงี้ครับ ปลาติดครับ ปลาติดนะ ไม่ใช่ คนละตัว เออโดนครับโดนด้วย คนละตัวเนี่ย เออ เรียบร้อยครับชี้ตัวชี้ตัวหนึ่งช่างยิงอีกตัวครับ โอ้โห ไม่ใช่ตัวใหญ่กว่าเนี่ยอยู่ใต้ไม้ตัวเบลอเลย เออเอาไว้ก่อนใช่ไหมครับชี้ตัวหนึ่งใช่ตัวดูครับโอ้โหสองเลยครับ สุดยอดของแท้ อ้วนเลยครับดูหืม ของแท้ เออจับจับตัวเมื่อกี้ดูหน่อยช่าง ตัวเมื่อกี้ไซส์สวยครับดู โอ้โห โอ้ไซส์สวยครับไปครับไปลุยต่อครับ เยี่ยมครับโอ้โหไปครับ ลุยกันครับ แล้วได้อีกตัวหนึ่งบ้านอ่ะอยู่อยู่หลังไม้น่ะ ไม่ถึง บอกแล้วยางไม่ถึง เปลี่ยนยาง โอเคแต่ถ้าโอ้ โอ้ยวันนี้ไซโลครับ ไซโลครับโอ้โหนี่ครับขึ้นแล้วครับ หนักครับนี่ มีตัวครับ
ตัวจับลอกม้วน
นี่ครับม้วนขึ้นสะพานได้เลยครับอยู่กลางแบงค์ครับมาดูครับโอ้โห รัดพริกครับวันนี้ไซโลครับเออสวยครับ เออไอ้สองตัวด้วยนี่กระดี่อีกตัวครับโอ้โหของแท้ไปครับเดี๋ยวไปดูต่อครับสุดยอด ได้ไหมยิงตายแล้ว โอ้โห ของแท้ หลุดป่ะ โอ้มุดมุด ยิงตายเลยครับของแท้ เออ ใช้ได้เลยอ่ะตัวจับลอกเราอยู่นะครับ ดึงปิวนะครับ เกือบโลครับโอ้โหดูครับโอ้ หัวครับยิงหัว กล้องติดใช่ กล้องติดป่ะ โอ้ หางโดนไอโดกัดแล้ว ของแท้ครับ หลายตัวเลย เออได้ปลาลาดพริกแล้วครับวันนี้ ไปครับมาลุยต่อครับ ทางแบงค์ถอยคนเดียวเลยครับ ผมใส่ยางอ่อนครับ นี่ปลาอะไรครับวันนี้ทีละ
โอ้ ปลานิล
ปลานิล
กระจก
นี่โอ
อันนี้
นี่
้
อดนมแล้วนะ
ค่ะ อันนั้นนะของทีระค่ะอันนี้ของพี่
อัน อันนี้ของพี่ไอซ์เหรอ
อันนี้ของพี่ไอซ์ค่ะ
โอ้ไออันนี้ของช่างแบงค์เหรอเนี่ยโอ้โหตัวโยเล่เลยของผมตัวแม่งลูกปลาซิวดิ
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้พ่อธีระอันนี้ลูกลูกไอซ์ค่ะ
อ๋อว่าเดี๋ยว โอ้ นี่ครับนี่แม่ครัวแม่ครัวโอ้โห
พองี้หมดแล้วเนี่ย
เอ้ย เอ้ยเอ้ยอุ้ยจะหอมแก้มมันไม่ใช่
ใหญ่
โอ้
อ้าว ก็ปลาผมได้มา
โอ้นี่ใหญ่วะ
เฮ้ย
ตัวปลาเชื้อได้มาเหรอ
ใช่
โอ้ยอันนี้ปลาช่างแบงค์ตัวว่าใหญ่แล้วสู้
เออโหวันนั้นได้มาตอนไหนเนี่ย
สู้ของทีละไม่ได้โอ้โห นี่ครับสู้ของคนนี้ไม่ได้ครับนี่ซุ่มซุ่ม
แต่ไม่ค่อยสดได้สองสามวันแล้ว
อ้าวเหรอ
ซุ่มนะซุ่มค่ะซุ่มครับ ช่างแบงค์แม่งเล็กไอ้ลูกปลาเนี่ย
ไม่มีพี่วันนี้มันไม่มีวันนี้ปลา
ลูกปลา
วันนี้ปลามันหยุด
เฮ้ยแต่ปลาเราสดกว่าเว้ย
อ่าสดดีพี่
เพิ่งได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะเฮ้ยเออ
อ่า
ไปยกโต๊ะมาหิ โอ้โห
ฮะ ร่อนเลยอ่ะ
เนื้อโหเนื้อเป็นนี่เลยอะเมลอนเลยครับ
เพราะว่า
นะครับโอ้โหฝีมือแม่ครัวแม่ครัวแม่ครัว
นอนแม่ควร
เต้ยแม่ครัว ถ้าทางแบงค์ไม่มาอดกินแล้วครับเนี่ย ทางแบงค์ไม่มานี่อดกินนะ ทีร้านนี่แม่งอดกินมาเป็นอาทิตย์เลยครับ เออ ทางแบงค์มาถึงได้กินใช่ไหมครับทีละ
เฮ้ย
ใช่
โอ้โห ทางแบงค์ไม่มานี่ไม่ได้กินใช่ไหม
จะได้ จะได้แล้วไม่ใช่
น่าต้องปลากระป๋อง
โอ้
ไอ้บึก
ปลากระป๋องเฮ้ยดูเมียหมดแล้วครับดูเมียก็ยิ้มครับ
กระป๋อง กระป๋อง
วันแรกทอดวันนั้นทอดไข่กิน
อ่าค่อยไข่กินนะครับโอ้โห
เมียไม่ทำให้แดก
โอ้วันนี้โอ้โหเพียบเลยครับดูครับ
เนี่ยเอฟ ซี เขามา
อ่านี่ครับ เอฟ ซี ออกมานี่นี่ เอฟซี
เฮ้ยคอยค่าย เอฟ ซี กินด้วยเนี่ย
เออไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
เอ้ย เอฟซี ครับเฮ้ยยิ้มยิ้ม
เออ
พร้อมกันพร้อมกัน
ยิ้ม ยิ้มเลยครับ
เสร็จแล้วโอ้โหโต๊ะเล็กไปว่ะกับข้าวเต็มโต๊ะ
นี่ครับ